นี่นะฮะเราได้แล้วครับ
เย้
อุ้ยแทงเหงือกมาเลย
<laughs>
อย่าลืมกดติดตาม subscribe ที่ช่องผู้ใหญ่เป้ผักอินทรีย์นะครับ สวัสดีครับวันนี้หัวน้องไข่ไก่นะครับวันนี้เราจะมาตกปลากันนะครับนี่นะฮะเราต้องให้ได้นะฮะ อุ้ยอุ้ย โอ้โห
โอ้โห
ถ่ายวิดีโอก็ได้เลยนะคะ
กินฟรีอีกแล้วมั้งเนี่ย
นี่นะฮะเราได้แล้วครับ
เย้
แทงเหงือกเลย
<laughs>
เดี๋ยวเราจะมาตกอีกตัวนึงกันนะครับ อ่าได้แล้ว
เออ
ฟรีนะครับแต่ผมจะไม่ต้องใช้อาหารนะครับเพราะผมได้ตัวหนึ่งไม่ต้องใช้อาหารนะ
ไม่ใช่
ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะฮะ
อาหารหล่นไป เอาไหน ใจใส่กับ
ฮ่าได้แล้วนี่นะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย ว้าว
เออ
ไม่ได้กินไม่ได้นะครับในชีวิตนี้
มันหล่นไปได้ เลย ปอ มีไหม
นะไทยเลย
ตัวใหญ่ก็มีนะเนี่ย ระวังร่วงนะ นี่ไงตัวใหญ่ๆเบิ่มๆก็มีนะ
แต่มันไม่ติดเหยื่อแล้วไง
อืม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว นี่นะครับเราตกปลานะครับ ได้แปดตัวนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพรุ่งนี้เช้าเราจะไปทำปลาทอดกันนะครับ